สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะที่ น้าฝนป้าฝนเด้อค่ะ แนะนำตัวนิดหน่อย เอ่อมาสอนภาษาอังกฤษจากเพลงลูกทุ่งเด้อค่ะ สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านอาลองฝึกฝน เพลงที่เฮาโปรดนะคะ สิพยายามถ่ายทอด แปลง่ายๆช้าๆให้ฟังเด้อค่ะ เพลงแรกนี่เป็นเพลงเนื้อเพลงกอดเสาเถียงของศิลปินคุณปรีชาปัดไพเนื้อร้องโดยคุณจินนี่ผู้ไทยเด้อค่ะ ข่อยสิบ่ฮ้องให้ฟังดอกเด้อป้าฝนฮ้องเพลงม่วนอยู่เด้อแต่ว่าเอาเนื้อหาหลักซะก่อนว่าเฮาสิแปลภาษาอังกฤษจั่งใดจั่งสิเข้าใจง่ายๆ เป็นเพลงโปรดของเฮาอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หมายถึงอาการหมดอาลัยตายอยาก อกหักจากผู้ที่เฮาฮักแม่นบ่ค่ะ กอดเสาเถียงก็คือการกอดเสากระท่อมปลายนา เนื้อเพลงเริ่มเลยเด้อค่ะ คันข่อยเว้าสลับไทยแหน่ก็ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะบ่ค่อยถนัด เอ่อบ่มีไผเว้านำอยู่บ้าน <laughs> สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่ จะให้ไปยินดียังไง นะคะ จะให้ไปยินดีทำไม Why do you want me to congratulate? Why ทำไม Do you want me เธอถึงต้องการให้ฉันไปแสดงความยินดี to congratulate นะคะ congratulate กำลังจะตายเธอรู้บ้างไหม I am dying, don't you know? I am dying ฉันกำลังจะตาย Don't you know? Do you know นะคะ ต่างกันเธอรู้ไหม กับเธอรู้บ้างไหม Don't you know? Don't you know? บ่ได้สนมื้อสันวันดีไผมีไผสิมีแฮงกะซ่างเถาะบ่ไปเหยียบ ไม่ได้สนใจวันฤกษ์งามยามดีนะคะ I do not care ไม่ได้สนใจ I don't care จำได้ไหมคะ I don't care. I do not care about the auspicious day คำนี้ยากหน่อยนะคะ auspicious ถ้าถ้าอันนี้เป็นภาษาหรู แต่ว่าถ้าจะเอาภาษาง่ายๆเฮาก็สิว่า I do not care about your good day วันดีของเธอ Your good day. I do not care about your good day หรือหรูขึ้นไปอีก I do not care about this auspicious day. Auspicious day.
ใครจะสดชื่นรื่นเริงก็ช่างเขาไม่ไปเหยียบงาน ก็มีคำว่าสดชื่นก็คำว่า cheerful นะคะ แล้วก็ไม่สนใจก็คือคำว่า never mind แล้วก็เหยียบเหยียบงานก็ stepping on งานงานพิธีการก็คงจะเป็นงานรื่นเริงหรือพิธีการก็เป็นถ้าเป็นพิธีการก็ ceremony ถ้าเป็น party งานสังสรรค์ก็เป็น party เรารู้จักกันอยู่แล้ว party นะคะคำรวมสร้างประโยค If anyone is cheerful, never mind. I won't stepping on the ceremony the ceremony นะคะ If anyone is cheerful ใครจะสดชื่นรื่นเริงก็ช่างเขา I'm never mind never mind I won't stepping on the ceremony ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ยังไงยังไงน้องก็เสร็จเขาแน่ๆ อันนี้ภาษาแปลแล้วเนาะ No matter how ไม่ว่าจะยังไง you will be his เธอก็เป็นของเขา You will be his. No matter how you will be his. ได้แล้วนะ ต่อไปค่ะ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบานปานกระด้ง ความหมายก็คือญาติผู้ใหญ่คงจะหน้าบานมีความสุข หน้าบานราวกับกระด้ง ซึ่งเราก็คงจะไม่แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งงงหรอกว่าเอ่อเอ่อ big bigger face like a stretching basket คงไม่ต้องพูดก็คงจะแปลรวมๆว่า happy นะคะ happy คำนี้เรารู้จักแล้วนะคะ The seniors ญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ โทษทีค่ะ ญาติผู้ใหญ่ the senior คำว่าญาติเนี่ย เราจะใช้คำว่า relative ก็ได้นะคะ relative relative senior คือผู้ที่สูงวัยกว่า ทีนี้ฝรั่งเขาจะใช้คำย่อๆด้วยค่ะ เขาก็สิใช้ว่า the senior จบเลยไม่ต้องบอกว่า the senior relative ยาวไป the seniors หลายคน The seniors must be very happy สังเกตด้วยค่ะ very มากคอยสิว่าว่า very เบิ่งปาก very very happy. The senior must be very happy like the threshing basket <laughs> เหมือนเหมือนกับกระด้ง ซึ่งก็ไม่ต้องพูด กะฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้ง มันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา โอ้ ก็รักกันมากเหลือเกิน We were we were deeply in love. We were deeply in love. รู้จักแล้วคำว่า love love ปกติฝรั่งจะออกเสียง love เราก็ไม่ต้องแลบออกมามากนะคะ love. We were deeply in love นะคะ เราเคยรักกันอย่างลึกซึ้งนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใจเธอ เราไม่ต้องใช้คำว่าหลุดโค้งแซงโค้ง เพราะว่าอันนั้นคือการแข่งขันใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นการเปรียบเทียบอีกแล้ว ก็แปลว่าแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใจเธอ But finally it was just close เนี่ยอีกนิดเดียวจะได้ละ But finally it was just close และความหมายที่ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือ I almost got you I almost have you ใช้ได้หมดเลย I almost have you ฉันเกือบจะได้เธอ แต่ว่ามันแค่เนี้ย it was just close นะคะ It was just close but finally it was just close หรือว่าถ้าบอกว่าหลุดมือเราก็อาจจะบอกว่า slip out of the hand slipped out of the hand หลุดจากมือ slip from the hand slip from the hand ก็ใช้ได้หมดนะคะ แต่ง่ายๆที่สุดก็ it was just close นะคะ close แปลว่าใกล้ๆ it was just close นิดเดียว ฉันอยู่ไม่ได้หรอก ฉันอับอาย I cannot stay จำ home stay ได้ไหมคะ I cannot stay I would be embarrassed myself embarrassed มันก็อาจจะเป็นคำยากไปนิดนึง embarrassed myself ก็อาจจะบอก is uh, I am disgraceful หรือ shame on me shame I ฉันอาย shame on me shame จะใช้ต่างกันนะคะ ออกเสียง sh นิดหนึ่ง shame on me I am disgraceful เลือกใช้เลย จะใช้เป็น I will be embarrassed myself หรือ shame on me หรือ I am disgraceful ถัดไปค่ะ น้ำตาตกลงโจกจักบกมันยังสิพอแหน่ลองได้ตรงนี้นิดนึง เป็น เป็นวรรคที่ซึ้งใจมากเนาะ น้ำตาไหลลงในแก้วน้ำ เราคงจะไม่แปลคำว่าโบกเนาะ ก็คงจะหมายถึงแก้วน้ำ หรืออันนี้ก็เป็นเป็นแก้วกาแฟเนาะ จริงๆไอติมตัวนี้คือ mug หรือ cup นะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นแก้ว แก้วเดียวเราก็จะใช้ว่า glass นะคะ Tears tears flow down the glass tears น้ำตาไหลลงสู่แก้วนะคะ ถ้าเป็นคำว่าโบกที่แปลจริงๆแล้วก็คือเป็นกระบอกน้ำจากไม้ไผ่ใช่ไหมคะ ไม้ไผ่ก็คือ bamboo bamboo แล้วถ้าเป็นลักษณะของการที่เป็นท่ออย่างนี้ก็เราเราก็จะเรียกว่า bamboo tube tube ท่อกระบอกไม้ไผ่นะคะ tube เนี่ยในภาษาอังกฤษคนอังกฤษเขาก็จะใช้หลากหลายมากเลย แม้กระทั่งในรถไฟใต้ดินนะคะ เวลาเขาไปรถไฟใต้ดินเขาจะไม่เรียกว่า underground เขาก็จะเรียกคนกันเองเขาจะเรียกว่า going to tube going to the tube นะคะ ลงไปรถไฟใต้ดิน ซึ่งมันก็เป็นท่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าท่อเนี่ยใช้หลากหลายมากก็คือเป็นลักษณะของการที่เป็นอะไรเป็นที่เป็นท่อ เป็นทรงกลมๆ ยาวๆไปเด้อค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องกี่แก้ว น้ำตามันรินไหล ไม่รู้ว่าจะต้องกี่แก้วมันถึงจะพอ ไอ้ตรงที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องกี่แก้ว I don't know how many glasses เห็นไหมคำว่า glass มาแล้ว ถ้าแก้วเดียวเราก็ใช้คำว่า glass แต่ว่าถ้ามากกว่าหนึ่งแก้วขึ้นไปนะคะ มากกว่าหนึ่งแก้วขึ้นไปนะคะ เราก็จะใช้ใช้คำว่า glasses glasses I don't know how many glasses will take นะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องกี่แก้วมันถึงจะพอ พอสิฆ่าคนจั่งมึงให้ตายไปจากใจ พอที่จะฆ่าคนอย่างเธอ ให้ตายไปจากใจ พอที่จะฆ่าคนอย่างเธอนะคะ น้ำตาไหลไม่รู้เท่าไหร่ ถึงจะพอที่จะฆ่าคนอย่างเธอ will be enough to kill someone like you พอที่จะ will be enough to kill เพื่อที่จะฆ่า someone like you คนอย่างเธอ ให้ตายไปจากใจ to die from my heart to die ก็คือตาย from my heart จากใจของฉันนะคะ แต่ว่าถ้าคนทั่วไปบอกว่าเ, เสียชีวิต ท่านเสียชีวิตนะคะ มีมีคนรู้จักเสียชีวิตก็ก็อาจจะบอกว่า he passed away he is dead ก็ได้ง่ายๆ แต่ว่าถ้าศัพท์ที่เขาใช้กันทั่วไปก็จะบอกว่า he passed away นะคะ อันนี้ก็ฝึกฝนไว้นะคะ เคียดให้คักคักเบิดเหล้าจักว่าจักไหก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจจักเทื่อ โกรธมากๆนะคะ เคียดให้คักคักโกรธมากๆ ฉันไม่รู้ว่าหมดเหล้าไปกี่ไห I am so angry. I don't know how many alcohol jars I have finished. I am so angry. ฉันโกรธมากเลย ฉันไม่รู้ว่า I don't know มาอีกแล้ว I don't know how many alcohol jars ไม่รู้ว่าหมดเหล้าไปกี่ไห how many นะคะ กี่ไหแล้ว ปกติคำว่า alcohol เนี่ยก็คือเหล้าเรารู้อยู่แล้วเนาะ จริงๆมันก็มีศัพท์อื่นที่เกี่ยวกับเหล้า อย่างเช่นคำว่า spirit นะคะ spirit ที่แปลว่าจิตวิญญาณ หรือ liquid นะคะ liquor โทษทีค่ะ คำว่า spirit นี้ก็คงจะในศัพท์ลึกๆเนี่ยมันแปลว่าจิตวิญญาณ ซึ่งในความหมายนี้ก็คือทำให้คงจะทำให้อพอดื่มเข้าไปแล้วจิตวิญญาณอันแท้จริงของเรามันก็แสดงออกมาทันทีนะคะ นิสัยส่วนตัวของเราก็จะออกมาทันที จึงเรียกว่าน้ำดื่มที่เข้าไปนี่ก็คือเรียกว่า spirit นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ liquor liquor ให้นึกถึง liquid paper liquid paper ของเด็กนักเรียนนะคะที่ใช้ลบเวลาเขียนคำผิดนะคะ อันนั้นก็จะมาจากรากศัพท์เดียวกันก็คือ liquid liquor liquor ก็คือลักษณะของการที่เป็นน้ำเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นในเหล้าอันนี้เราก็จะใช้คำว่า liquor เหมือนกันนะคะ ก็ถึงไหนละ so angry I don't know how many alcohol jars I have finished ที่ฉันกินไป I have finished สมมุติว่าทานข้าวอิ่ม ฉันก็บอก I am enough I have finished ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเรียนรู้ว่าหมดกินหมดอิ่มนะคะ I have finished เธอก็ยังไม่ไป ยังไม่ตายไปจากใจสักที You still have not gone หรือจะใช้ย่อๆว่า You still haven't gone เธอยังเธอก็ยังไม่ไป You are not dead from my heart ยังไม่ตายไปจากใจของฉันนะ มาเมื่อยแท้ เบื่อสิคิดฮอดเฮ็ดได้แต่กอดเสาเถียง นี่คำนี้มาแล้ว ช่างเหนื่อยเสียจริง ฉันเบื่อ สองคำนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ I am so tired ฉันเหนื่อย แล้วก็ I am so bored ฉันเบื่อ พอมีคำสองคำนี้เหมือนกันเราก็ย่อ ย่อคำลบคำซ้ำก็คือว่าคำว่า I am so ออกไปเหลือที่เดียว I am so tired and bored bored เห็นไหมฮะเสียง tired มันสระอึดกับสระเอิดตลอดเวลาก็คือเกิดที่ตัวเราจำไว้นะคะ ถ้าบอกว่า I am boring ผิดนะ I am boring บอกคนอื่นเลยว่าฉันเป็นคนน่าเบื่อ You are boring คุณเป็นคนน่าเบื่อ Are you bored คุณเบื่อไหม เห็นไหมคะ อะไรก็ตามที่บอกว่าออดเอิดออดเสียงเอิดเอิดแสดงว่าเกิดขึ้นที่ตัวเรา แต่ถ้าเสียงอิ่งแสดงว่ากำลังเป็นลักษณะที่ว่ามันมีอาการน่าอะไร น่าสนใจ interesting นะคะ แต่ถ้า interested แปลว่าสนใจ อย่างนี้เป็นต้น เราสนใจนะคะ She is very interesting หล่อนเป็นคนน่าสนใจ อย่างนี้เป็นต้น ถึงไหนละ I am so tired and bored นะคะ ที่จะคิดถึงทำได้แค่กอดเสากระท่อมปลายนา I am so tired and bored to miss you ที่จะคิดถึงเธอ to miss you I can only hug the hut pillar ฉันสามารถเพียง I can only hug กอด hug hug เหมือนภาษาบ้านเราเลยนะ hug แปลว่ารักใช่ไหม hug ข่อยฮักเจ้า แต่ว่าในภาษาอังกฤษคำว่า hug หมายถึงกอด เห็นไหมใกล้เคียงจำง่ายนะ The hut pillar the hut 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 คือกระท่อมจำจากไหนนอพิซซ่าฮัทดีไหมที่มันมีรูปเป็นรูปหลังคาเนาะลักษณะของหลังคานั้นคือ hut เหมือนกันก็คือกระท่อม pillar คือเสานะคะ so I can only hug the hut pillar ชื่อเพลงนี้เลยนะคะ I I can only hug the hut pillar แนมไปกองเฟี้ยงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตาย ยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคึดฮอดเขา ในที่นี้กูคึดฮอดเขาก็คงจะคึดฮอดเธอนะ เพราะว่าอันนี้คงลำพึงลำพัน พอเมาแล้วไม่รู้จะคึดฮอดใครละ <laughs> แม้จะมองไปที่กองฟาง ก็เห็นแต่หน้าขาวๆอ่าแปลตรงนี้ซะก่อน Looking at the haystack haystack คือกองฟาง Only see your white face นะคะ ก็เห็นแต่หน้าของเธอ หน้าขาวๆของเธอ white ขาวนะคะ face หน้าเนาะ uh, looking at the haystack haystack กองฟาง only see your white face จริงๆ มองอะไรอะไรก็คงจะเห็นแต่หน้าของเธอแหละ แต่อันนี้ไปอยู่ที่เสาเถียง ก็เลยเห็นที่กองฟางใช่ไหมเมาจนจะตาย I am drunk until death. I am drunk until death นะ death อันนี้เป็นความตาย ก็ยังเห็นแต่ภาพเก่าๆ ฉันคิดถึงเขา I am drunk until death but ถึงตรงนี้แล้วนะ but still see the old pictures แต่ก็ยังคงเห็นภาพเก่าๆ the old pictures ภาพหลายภาพ I miss you so ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน I miss you so มันเจ็บพอปานสิใจขาด พัดไปกับสายลมซา ลิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ มันเจ็บไม่ต่างกับจะใจขาด It hurts เจ็บ like a broken heart เหมือน like a broken heart เหมือนใจจะขาด broken แตกสลายนะคะ It hurts like a broken heart พัดพัดไปกับสายลม blowing with the wind blowing พัด wind blow พัดไปกับสายลมนะคะ blowing with the wind ลิ้วหลุดไปเหมือนว่าวที่เอาคืนมาไม่ได้ ลิ้วหลุด slip slipped away เหมือน like ตรงนี้ก็จะมีศัพท์คำว่าว่าวว่าวก็คือคำว่า kite return แปลว่ากลับนะคะ เหมือนกับ U turn นึกถึงไหม U turn เวลาขับรถต้องมี U turn แต่อันนี้คำว่า return คือหันกลับไปอีกที หันกลับได้ แต่ว่าถ้าหันกลับไม่ได้ก็คือ unreturn นะคะ ประโยคนี้ก็จะเป็นว่า slipped away like an unreturned kite ลิ้วหลุดไปเหมือนว่าวที่เอาคืนมาไม่ได้ slip away like an unreturned kite หายเหล้าเข้าปากสมักจนน้ำตาไหล ฮ้องเอิ้นใส่เสียงมาเด้อขวัญเอ้ย เทเหล้าเข้าปากไหเหล้าเข้าปาก เทเหล้าเข้าปาก Pour the liquor into the mouth. Pour เท pour the liquor เห็นไหมมาแล้วป้าไม่ใช้คำว่าแอลกอฮอล์นะ ใช้คำว่า pour the liquor into the mouth ทำไมไม่ใช้ศัพท์ซ้ำกัน อ๋อ อันนี้มันเป็นเทคนิคในการในการเขียนคำนะคะ ถ้ามันมีคำหลากหลายก็แสดงว่าเราสามารถเขียนกวีนิพนธ์อะไรต่างๆขึ้นมาได้นะคะ ถ้าใช้คำซ้ำมันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ Pour the liquor into the mouth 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 the the เวลาพูดคำว่า the หรือคำว่า thank you จะไม่ใช่ว่า thank you หรือ thank you นะคะ thank เอาปลายลิ้นมาแตะที่ฟันด้านบนนะคะ Thank you mouth the pour the liquor into the mouth นะคะสำลักจนน้ำตาไหล Choke until tears. Choke คืออาการสำลักนี่เอาไปใช้เวลาใครป่วยไปหาหมอนะเขาสำลักนี่ใช่ไหม Choke until tears tears ก็มาอีกแล้วนะคะ ป่าวร้องมานะขวัญนะ มาเด้อขวัญเอ่ยก็คงจะแปลว่าอย่างนี้นะคะ คงจะปลอบใจทั้งตัวเรา และคนรอบข้างไม่ไม่รู้ว่าปลอบใครก็คิดว่าแปลถูกนะคะ Crying out crying out ป่าวป่าวร้อง Come on the heart and soul มานะ come on the heart and soul หัวใจและวิญญาณของฉันกลับมาเถอะนะคะ จบละค่ะป้าฝนก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะคะ คันสนใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อยากสิให้สอนเรื่องอีหยังเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย แนะนำมาก็ได้นะคะ ในคอมเมนต์สิพยายามมามาตอบทุกคำถามนะคะ แล้วก็ในในโอกาสต่อไปก็อาจสิเป็นเพลงหรือว่าแนะนำอุปกรณ์ อุปกรณ์ของครัว อาหารผักช่างทำผมจังซี่ หรือเห็นอีหยังที่เป็นคิดว่าสิเป็นประโยชน์ต่ออาชีพในอนาคต การรับโทรศัพท์จังซี่เนาะค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเว้าจังใด หรืออาหารอย่างเช่นคำว่า rice จังซี่นะเอ่อข่อยก็ได้ยินผู้หมู่เจ้าหลายคนมักมักเว้าคำว่า rice เป็น lice lice แปลว่าเห็บ เห็บหมัดเหาจังซี่นะ มันบ่คือกันเด้อ เวลาเจ้าชวนสามีเจ้ากินข้าวเจ้าก็ว่า eat rice eat rice ก่อยก็นั่งหัวอยู่ผู้เดียวนี่แหละว่า <laughs> ชวนเขากินเห็บหมัดบ่ได้เฮาต้องว่า eat rice rice บ่คือกันเด้อมันม้วนลิ้นนิดนึง มันมันบ่แม่นลอลิงมันใช่ลอเรือ rice เด้อค่ะ จังซี่แหละ เดี๋ยวก็สิได้มาเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่เด้อ